ไอ้แดงอย่าทำเขาไอ้แดง
พี่แดน อาวุธอาวุธใส่ได้ไม่หมดในตู้
ไม่หมดเหรอ
ไม่หมด
เออ
โอ้โหอาวุธพวกมึงเยอะขนาดไหนเนี่ย
แต่ถ่ายรูปไปแล้วนะในตู้ทั้งในตัว
โอ้ยลืมเก็บอาวุธ
พี่แดนผมถ่ายถ่ายรูปของไอตัวไปแล้วนะถังน้ำมันอ่ะถ้าหายแล้วคืนด้วยนะถังน้ำมัน
ถังน้ำมัน
ใช่
เดี๋ยวถังน้ำมันมึงยังจะเอาอีกเหรอ
ไม่ได้
โอ้ยเต็ม
ร้อยสองร้อยก็ต้องเอาใช่
ห้าร้อยพี่
เก้าห้าเต็มถังเลยล่ะเนี่ย
เครียดเลยเครียดเลย
เรือดำน้ำผมหายครับ
เฮ้ยไม่น่าใช่
จริงเหรอ
เออลุงลุงพี่ซื้อมาไง
ลุงอะไรครับลุงอะไร
ลุงลุงตุ๊ดฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปได้หามกันหมดแน่ไม่ต้องกลัว
ปะขายปลากัน
เบื่อมาเลยเบื่อเบื่อพี่มาเลย
เหมือนหลังก็จะมีปัญหากันนะนายก
เออโอโอเวอร์วูฟฮะ หลังเป็นอะไรกันล่ะฮะ
ก็รู้ว่าตัวอ่อนนะโชว์จังเลย
ตำรวจต้มเนี่ยเนี่ย
แมวแมวแมว
เฮ้ยลุงแดงอย่างเอาเลย
เฮ้ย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 เปรี้ยวเหรอ
เฮ้ยไหนไหนนี่ อะไรอะ รับทำเสื้อแก๊ง
เสื้อแก๊งครับติดต่อดีซีเลยครับ
ขายของเก่ง
ขายยันในเกมไหม
ขายยันในประเทศ ขายยันในประเทศ อยากจะรู้จะจะมีใครทำเสื้อแก๊งที่เขียนว่ารับ
เฮ้ยมึงมึงลงมาเที่ยว
ลวดอะไรด้านหลังไหม เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะรอ
อันฟ้าเขาฝากบอกมา
ผมเป็น
ถ้าถ้า
พยาน
ถ้าเกิดขับขับรถไม่เป็นนะวันหลังจะลงค่ายทหารนะน้อง
เบื่อลูกอมอยากอมลูกปืนนะครับ
เออ
ใช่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 ว่าว่าตำรวจเหมียวหรือเปล่าที่ขับเหินอ่ะ
โอ้โห
ว่าเปิดประเด็นกันแล้วอย่างเงี้ยไม่รอดหรอก
เขาก็ลงในค่ายทหารกันยังดีไอ้นี่เลยไปเลย
เอาดิวะ ก็มา ก็มาดิครับ ต้องเหินเข้า ต้องเหินเข้า จัดไป ลุย ไอ้เหี้ยเลยไอ้สัตว์เลยเลยเวน เว้ย
มันก็พลาดกันได้
รถมันแรงเกิน
ขึ้นรถผิดคันนะครับ
เฮ้ย หน้ากากลิง เหรอ เล่นหรือเปล่า
ว่าไง
ฮ่าสักหน่อยหรือเปล่าล่ะ เราอะ
ใครวะเนี่ย อ๋อมันชื่อมันขึ้นหัวได้เหรอเนี่ย
ใช่อันนี้ใครอะ แซลมอนเหรอ
อ่า
อ๋อเฮ้ยเราเราพูดด้วยกันเราพูดด้วยกัน จำเมื่อวานไม่ได้เหรอที่เราไปตีแก๊งถอดเสื้อจำไม่ได้เหรอ
อ่าโอเค
โอเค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 
อย่ามาตีนะตีตีส่วนนะ
อ่าโอเคโอเคพูดเดียวกันพูดเดียวกัน จำไว้หน้ากากแมวหน้ากากลิง ดิว มา มามามา ล่วงล่วง ล่วงอุ้ยอีล่วงสาม ล่วงสาม มาดิ มาดิเอ้ยผู้เก็บสอง เฮ้ยเอ้ยอะไรอะอะไรอะ เอ้ยล่วงสองเอ้ยเอ้ยเอาดิ เอ้ยเอ้ย เขาให้หวดไม่ใช่เตะ
อุ้ย
จับผู้ค้าหมีหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผู้ค้าเฉย
อุ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้โห
เอ้า เฮียอะไรวะพี่แก
ไม่เจอธงเลยธงที่ไหน
ไม่ไม่ไม่สนไม่สนตีอย่างเดียวไม่สนธง
ผมไม่เอา
ธงกูไม่เอาอยากตี เฮ้ยอยากเข้าหลังดิวะ ไหนอะอย่าวิ่งหนีดิวะ สีแดงอย่าวิ่งหนีดิ อย่าวิ่งหนีดิวะ เอ้ยอย่าวิ่งหนี เอ้ยเอาดิ สวยเอ้ยเอ้ยสวยนั่นแหละ มันต้องมันต้องเอาธงมันแล้วเอาไปทำไมธงอ่ะ
โอ้ยโป่งโป่ง
โป่งโป่งโป่งหลับโป่งหลับ ล่วงไป นี่มาดิ มาดิ มาดิ สวย เออ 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 เออเออ
ไม่จริงอย่าหลบดิ
เออ
ไม่จริงอย่าหลบดิ
เออเอาดิเอาไปแล้ว
ธงหายธงหายหาธงก่อนหาธงก่อนหาหาคนหาคน
ไม่เอาไม่เอาธงไม่เอาเอาทำไมอ่ะตีดิ
ไปดิรออะไรอ่ะ โอ้โหแม่งฟาดต่อ
เอ้ยเอ้ย
หาธงก่อนหาธงก่อนหาธงก่อนธงไปไหน
เอ้ยโด โอ้ เฮ้ยเฮ้ยอันแน่
อ่าผู้ฆ่าหมีอยาก
ผู้ฆ่าหมี
นี่ไงเจอแมว
ฆ่าด้วยนี่นี่แมวของจริง
ก็มาดิครับ
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ พอทำพี่อะไรทงนะครับ
สามนาทีมันจะขึ้นเหรอ ใช่
นั่นแหละผมก็ว่างั้นแหละ ถูกต้องปะล่ะ
ล่วงไปดิ
เออล่วงไปดิ อุ้ยชิคิสัตว์เอ้ย มึงออกของอะไรไว้เฮียตีขี้จังเลยนะ
คนไหน
เฮ้ยเฮียใครยิง
หลังเข้า
โอ้ เอาหน่อยเถอะ
เอ้ยเอาดิเอาดิ
แมวอีกแล้ว
เก็บสอง
แมว
เฮ้ยไอเสื้อแดงอะเสื้อแดงอะไรอะไรเสื้อแดงอะไรหลับหลับไปอีกแล้วเสื้อแดงหลับอีกแล้ว มาดิ
คนละดอก
คนละดอกเอ้ย สวย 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 แมว ใครวะพี่กูนี่หว่า มันโก้จริงๆ
นะโม
โก้จริงๆ โก้เอ้ย
ตายดีปอเต้
อยากเจอพี่มาโรจังเลย
เน็ตนอนอยู่นอนอยู่เห็นไหมเนี่ย
มาเหอะครับ
ก็มาดิครับ
ก็มาดิครับ
เอ้ยเอาดิเฟกเฮ้ยสวยเลยตัดขวานไอ้แชมป์เหรอ อันอันนี้อันนี้ยืนพักกันนะ
แต่ยืนพักครับ
ยืนพักโอเคโอเค
ต่อบอลห้าสิบวิสุดท้ายผมค่อยไป
เหนื่อยก็เหนื่อย ไม่เอากูไม่เอาธงละกูไม่เอาธงละกูไม่เอาธงละ
เฮ้ย
เฮ้ย นี่
ขึ้นมา ทำไม
นี่ตี ตี นี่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  นี่ นี่ไง
นี่
นี่ ไอ้
โอ้โหเหี้ย
อุ้ย หลบทีนึง ซ้ำไอ้เหี้ยคนล้มต้องซ้ำ
โอ้ยหมอ
เฮ้ย เอา ขึ้นหมดเลย ไอ้ไอ้เสื้อแดงอะไอ้เสื้อแดงเลยยุ่งอะไรอะ เอ้ย จะขึ้นไปหมดดิขี้เกียจขึ้นตามันเหรอ ลำพุน ซ้ำต้องซ้ำอย่าลุก
ใจเย็น
ซ้ำ
ตายแล้ว
เฮ้ยไอ้ฮาเดฟ ไปไหน ไอ้ฮาเดฟมึงจะไปไหน จะไปไหน
ขึ้นไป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 เอาเอา
ไปไหน นะ ไปไหน เป็นเหี้ยอะไรล่ะ เป็นอะไรอะ
คุณตำรวจที่ชอบ
ไม่ใช่แล้ว เอ้ย อุ้ยเหี้ยอยู่ โนว่า มา ไปไหนอะ ไหวหรือเปล่า
ไหวละ
ซ้ำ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 ตีซ้ำตีซ้ำ ลองนวล มาเจอ ขอถือธงบ้างเถอะเพื่อน ให้กูถือธงเถอะ มาดิ
ขอตีนะเอาเอามาตีดูว่า
ตบได้ เฮ้ย ไม่หาตรงเลย มา โอ้ยให้กูได้ตีหน่อย นี่นะ
มาเลย
นี่นะ
โอ้ย
หลบไปทีนึง เขาโอ๊ตเหรอเขาโอ๊ตเหรอเออ เอ้ย
อุ้ยไอรอน
เอ๋
จ้าเอ๋อุ้ยไม่โดน
เข้าโอ๊ต นี่นี่นี่เอา อีกทีนึงไป อือ เอ้ย เอ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ก็ไปหา
เฮ้ย
เหมียวหรอเหมียวหรอ เหมียวหรอ
เหมียวเหรอ ลงคู่
ตีไม่ได้วะตีไม่ได้
รอรอ โอ้ยแมวแก้ว
ไปไหนแล้วโอ้ ไอ้เหี้ยเอ้ยปีนอย่างเดียวเลยพวกอะ
โอเค
เอ้ยมา หลบหลบไปทีนึง เดี๋ยวพุ่งดิเขากำลังสู้อยู่
เหนียวงั้นเหรอ
นี่ไง
สวย
ลงคู่
แค้นหรือเปล่าวะ
ขอโทษค่ะ
หมอคนนี้นี่นะ
พูดมาก
ฮ่า อ่ะไอ้ทำอะไร เออสวย เออสวย เออสวย
ตลกแกะทอง
รอรอ ไปไปวิ่งไปวิ่งไป
วิ่งไปวิ่งไปมาโลมาโลวิ่งไปมาโล
ดนตรีแม่งเร้าใจเหลือเกิน
ไม่ทันวะ
ตีก่อนแล้วกัน
เย้ดีใจด้วยครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยให้กวกหน่อยเพื่อนให้กวกหน่อย
ไม่ทันวะ
หมอได้
มีเรื่อง แค้นแค้น แค้นเหรอ ฮะ โอ้ย จะเอาใช่ไหม เอ้ยก็มาดิครับต่อย
เฮ้ยเหมียวถอดหน้ากากยังเห็นยังเห็นนะยังเห็นทรงผมเหมียว
หนึ่งศูนย์เจ็ดอ่ะ
ขอร้อง
อยู่ไหนวะ
ทรงเหมือนลุงแดง
ตาอยู่นี่
ลงวะ
ไอ้เหี้ยเราหน้าขาวแล้วมาทำผมตรงนี้ ไม่นะเหมียวชะมดชะมอย
สองวิครับ